บริการ Personal Japan เนี่ย มันมีความต่างนะฮะในแง่ของคอนเซปต์กับ Private Tour พอเราทำบริษัททัวร์ปุ๊บเนี่ยเราก็เดินทางทั่วโลกครับแต่พอเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเราทำได้ดี คือต้องเข้าใจว่าพี่ๆที่เป็นคนขับรถตู้ในประเทศญี่ปุ่นอ่ะ เขาขับรถนะครับ เขาไม่ใช่ไกด์ นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมาทำการบ้านในเรื่องของเส้นทางเรื่องของที่พักเรื่องของอาหารเรื่องความต้องการของท่านเนี่ยให้กับท่าน สวัสดีครับผมพัฒนาจาก J Plan Holiday นะครับหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าพี่ผัดก็ได้ บริการ Personal Japan เนี่ย มันมีความต่างนะฮะในแง่ของคอนเซปต์กับ Private Tour นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึง Personal Japan เนี่ยก็ต้องมาคุยเรื่องพื้นฐานกันก่อนว่าที่ไปที่มาของการมาทำบริษัทแล้วก็ กลายมาเป็น service ตัวนี้เนี่ยมันมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับก็จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยก็คือว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกนะครับในปี น่าจะประมาณ 2528 นะครับพอดีไปทำงานกับบริษัท แรกที่ทำเนี่ยบริษัทก็ดันชื่อญี่ปุ่นนะชื่อบริษัทนินจาครับ <laughs> เป็นบริษัททำคอนเสิร์ตนะแต่ว่าเป็นบริษัทชื่อ Ninja Entertainment Project แล้วก็ตัวเจ้าของเองเนี่ยเขาก็แบบเป็นคนชอบประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ เราทำงานแล้วปรากฏว่าอาจจะเข้าตาเจ้านายเขาก็เลย พาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นก็เลยทำให้การท่องเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผมเนี่ยคือประเทศญี่ปุ่นนะแล้วเราก็เลยแบบชอบประเทศญี่ปุ่นนะมันเหมือนกับรักแรกพบอะครับ ด้วยพื้นฐานของการที่เราอยู่กับความเป็นญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้เรื่องท่องเที่ยวนะฮะอาจจะเป็นเรื่องบันเทิงเนี่ยนะครับมันก็เลยแบบติดตามเรามานะครับพอเราไปทำงานเนี่ยผมก็ผ่านงานอย่างเช่นสายการบินญี่ปุ่นอะไรยิ่งทำให้เราเข้าถึงแล้วก็เข้าใจในความเป็นญี่ปุ่น มากขึ้นนะฮะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปทำงานกับบริษัททัวร์นะครับเป็นลูกจ้างเขาก่อนนะฮะแล้วก็พอเราทำบริษัททัวร์ปุ๊บเนี่ยเราก็เดินทางทั่วโลกครับแต่พอเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเราทำได้ดี นะฮะจากนั้นเองเราก็เลย ถึงจุดหนึ่งนะฮะทำงานมาจนกระทั่งเริ่มสั่งสมความรู้ก็ออกมาเปิดบริษัทเองนะครับพอเปิดบริษัทเองปุ๊บเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะฮะบวกกับการสั่งสมความรู้ของเราเนี่ยนะครับมาเปิดบริษัทชื่อ J Plan Holiday นะฮะแล้วก็ ทำมันประเทศเดียวเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการทำบริษัททัวร์ที่เป็น Specialist ทางด้านญี่ปุ่นนะฮะนี่เราก็ค้าขายกันมาเหมือนพี่ๆในวงการน้องๆในวงการปกติแหละครับมันก็มีทั้งจุดที่ดีจุดด้อยนะครับจนในที่สุดเนี่ยเมื่อถึงจุดเปลี่ยนของการท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะจากที่ไปเที่ยวบริษัททัวร์เที่ยวกับบริษัททัวร์เยอะๆเนี่ยนะครับมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเนี่ยจนกระทั่งลูกค้ามาเที่ยวเองเนี่ยเราก็เลยต้องมองหา ตลาดใหม่ๆขึ้นนะฮะซึ่งอย่างที่เคยเกริ่นไปแล้วนะครับว่า ลูกค้าเนี่ย ไปเที่ยวเองแล้วก็ไปเช่ารถตู้ที่พี่ๆคนไทยในประเทศญี่ปุ่นขับเนี่ยนะครับ มันมี pain point เกิดขึ้นคือต้องเข้าใจว่าพี่ๆที่เป็นคนขับรถตู้ในประเทศญี่ปุ่นอ่ะ เขาขับรถนะครับ เขาไม่ใช่ไกด์ ดังนั้นเราจะไปคาดหวัง การบริการเสมือนไกด์กับพี่ๆที่เขาขับรถไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพี่เขาขับรถอ่ะบางครั้งได้แค่จอดส่งพาไปส่งไม่ได้ ถ้าเกิดสถานที่เที่ยวของท่านอยู่ไกลจากจุดจอดรถมันก็ลำบากพี่ๆเขานะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเราต้องการ service ที่มันมากกว่านี้นะครับมันมากกว่านี้ก็คืออยากจะให้คนดูแลด้วยแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย นะฮะเราก็เลยมองเห็นช่องว่างตรงนี้ว่า มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มีกำลังซื้อนะครับแล้วต้องการมากกว่าแค่ private นะฮะคำว่ามากกว่า private เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ พี่ๆที่ขับรถในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ไม่ได้ นะหรือว่าท่านเองมีเวลาไม่มากพอที่จะทำการบ้านอย่างสมมุติว่าท่านจะแบบไปเที่ยวเองเนี่ยแล้วส่งเส้นทางให้พี่ๆที่เขาขับรถเนี่ยพี่ๆที่เขาขับรถเนี่ยเขาไม่ได้แบบขับให้ท่านแค่คนเดียว เขาขับให้คนอื่นก่อนหน้านี้นั้นระหว่างวันเนี่ยเขามาทำการบ้านร่วมกับท่านไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมาทำการบ้านในเรื่องของเส้นทางเรื่องของที่พักเรื่องของอาหารเรื่องความต้องการของท่านเนี่ยให้กับท่าน อันนี้เราก็เลยคิดว่ามันมีช่องว่างของบริการตัวนี้อยู่ก็เลย ออกแบบนะครับการบริการอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะฮะที่มันมีความละเอียดมีความเข้าถึงความต้องการของท่านมากกว่าแค่ private นะฮะก็คือ Personal Japan